ใบเขียวแบบนี้ก็ต้องมีหน้าทองพร้อมเคผมนะ ไว้หนึ่งตัวหน้าแดงต่อเนื่องโอ้โห สวยงามกันไปอีกแล้ว สวัสดีครับผมกลับมาพบกันแล้วครับผมกับผมเองครับโจโจเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมนะ จัดไปเลยผมนะกับทุนร้อยห้าสิบวันนี้มาเล่นสาวทำ จัดไปเลยเบาๆครับผมกับเบ็ดเริ่มต้นที่สามยาวๆกันไป โอ้โห ใบเขียวตามมาแล้วตามไปที่สิบแล้วไว้ สิบว่าไงใต้เจพร้อมเคมาต่อเนื่องดอกจันสวยงามกันไปเลยครับผม เรายังไปต่อกับสิบเต็มเต็มแถว อ้าวดอกจันตรามา หน้าชมพูได้หรือเปล่าแต่ได้คิวไปแทนพร้อมวายหนึ่งตัวเจจัดไปพร้อมหน้าชมพูแบบนี้ เรียบร้อยดีครับผม เจ็ดโรไม่ได้ เคจัดไปผมโอ้โหหน้าแดงบวกมาพร้อมคิว สิบบวกเกไม่ได้ได้เคและเจสวยงามครับผมหน้าชมพูมาต่อเนื่องโอ้โห จัดไปเลยครับผมนะครับเงินรางวัลก้อนโตเจ็ดสิบ ไปต่อกันสวยงาม อือหือไม่มี อ้าวยังไงยังหลุดมาหรือเปล่าสราแคตเตอร์ยังมีอีกไหมครับผมอ้าวสี่ตรวจจัดไป มาครับผมนะกับเงินรางวัลหมุนฟรีสิบรอบ เจ็ดเค โอ้โห อ้าวเจจัดไปพร้อมใบเขียวผมมาเคตรามา อ้าวไม่ได้ครับผม อือหือยังไม่มี ยังไม่มีหรือเปล่า เจจัดไปพร้อมเคและคิวสวยงาม ยังตรามา ยังตรามาหรือเปล่าผมสองรอบสุดท้ายแบบนี้ เชดไม่ได้สักตัวผมรับไปเลยกับเงินรางวัลรวมยี่สิบสี่ อ้าวจีบวกเอพร้อมหน้าทองจัดไปเต็มเต็มแถวสิบมาต่อเนื่องพร้อมใบเขียวแบบนี้ก็ต้องมีหน้าทองพร้อมเคผมนะ ไว้หนึ่งตัวหน้าแดงต่อเนื่องโอ้โห สวยงามกันไปอีกแล้ว รับไปครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตเก้าสี่ เพิ่ม bet ดีกว่าครับผมโอ้โหสิบจัดไป เคตามมาเลยครับผมโอ้โหใบเขียวมาต่อมาต่อแต่ไม่ได้ครับผมนะ เชฟเรียบร้อยอีกเช่นเคยกับเงินรางวัลก้อนโตหกสิบเพิ่ม bet ห้าไปเลยครับผม โอ้โห scatter มาสี่ตัว ห้าตัวก็ได้ โอ้โหตัวที่ห้าไม่น่าจะได้ครับผมอ้าวโอเคจัดไป มาครับผมนะหมุนฟรีสิบรอบจัดไปสวยงาม โอ้โหเจบวกเคพร้อมใบเขียวครับผม อือหือยังไงครับผมนะ โอ้ย โอ้ยสตริปจัดไป เชดไม่มี ไม่มีครับผมอ้าวสตริปเช่นเคย ใบเขียวตรามาอ้าวเจจัดไปพร้อมหน้าม่วงครับผม เรียบร้อยกันดี โอ้โหรอบสุดท้ายอ้าวไม่ได้ จัดไปเลยครับผมนะกับเงินรางวัลรวมหนึ่งร้อยแปด เชดหน้าทองอย่างมาครับผมนะโอ้โหเคจัดไป เรียบร้อยกันไปครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโต หนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับผม อือหือยังไงผมเคจัดไปอีกแล้วยังมีเคมาต่อเนื่อง ใบเขียวบอกหน้าม่วงเช่นเคยครับผมนะโอ้โหได้เคมาขอ เอ ได้หรือเปล่า เอจัดไปพร้อมไวหนึ่งตัวเจมาพร้อมหน้าม่วงเต็มเต็มแถวไปเลยครับผมนะใบเขียวยังมาต่อ ยังมีซีรุ่น scatter โอ้โหได้คิวมาด้วยพร้อม scatter ตัวที่สี่เคจัดไปเลย ไหลได้สวยงามครับผมโอ้โห รับไปเลยครับผมนะกับเงินรางวัล super mega หกร้อยยี่สิบเอ็ด จัดไปครับผมนะสิบหมุนฟรี สิบต่อเนื่องครับผมนะ โอ้โห ยังไม่ได้ครับผม เคมา โอ้ยคิวไปแล้วผมเต็มเต็มเดียว สิบมาต่อโอ้โหหน้าม่วง ยังมีอีกไหมผมไม่ได้ ไม่ได้โอ้โหไม่ได้จริงๆครับผม เจโตรโอ้โห สิบพร้อมใบเขียว รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายได้สิบจัดไป โอ้โหสวยงามกันไปอีกแล้วผมนะกับเงินรางวัลรวมสองร้อยห้า เพโตรอ้าวยังไงผมไม่มีผมนะ สิบจัดไป เจตรามาพร้อมสิบเช่นเคยผมใบเขียวเรียบร้อยดี ได้ชมพูก็เรียบร้อยตามตามกันไปผมเคว่าไงแบบนี้โอ้โหไม่ได้ สลิปมา ใบเขียวมาอีกครับผมโอ้โหหน้าทอง เจพร้อมเคจัดไปอีกแล้วผมเจบวกคิวมาเรียบร้อย เคจัดไป โอ้โห ไม่ได้ครับผมนะจบไปแล้วกับเงินรางวัลร้อยสิบสี่ครับผม โอ้โห มาด้วยสตราแคตเตอร์สี่ตัว เช็คไม่ได้ ไม่ได้เช่นเคยครับผมนะ รับไปผมมุ่นฟรีอีกแล้ว เอาเคมา อ้าวสิบจัดไปพร้อมใบเขียวเอตามมาพร้อมเคและวายหนึ่งตัว มาดอกจันไหลไปต่อเนื่องผมอ้าวเอบวกเคเช่นเคยผม ใบเขียวพร้อมสรี โอ้โหเอก็มา เรียบร้อยกันไป กับเงินรางวัลซูเปอร์เมกาสามร้อยเก้าสิบสี่ เพชรเงียบเหมือนเดิม เงียบอีกแล้วครับผมนะโอ้โหเงียบกันไปเลยยาวๆ อีกสามรอบว่าไงผมอ้าวสิบตามมา อือหือยังไม่มี อ้าวโอเคบอกเจกจัดไป หน้าแดงตามมาผมโอ้โห รับไปเลยกับเงินรางวัล super mega สามร้อยแปด เชฟไม่ได้ อ้าวจบใช้กันไปแล้วครับผมนะครับ เงินรางวัลรวมแปดร้อยสิบหก ผมก็ขอจบไปซ้ำนี่นะพี่น้องครับว่ากันไหมวันหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ